มาครับผม คุยหลังเกม วูฟบุกไปเยือนแมนซิตี้กันนะครับผม ก็ เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่ต้องบอกว่า มีข้อผิดพลาดเยอะมากๆนะครับสำหรับวูล์ฟแฮมป์ตันในเกมนี้ อย่างแรกเลย ต้องพูดกันถึงฆิมิเนซกันก่อนเลยนะครับ ฆิมิเนซพลาดไปเสียใบเหลืองสองใบในเวลาไม่ถึงหนึ่งนาที ใบแรกเนี่ยเข้าใจได้ว่าพยายามจะไปแย่งบอลและมือไปก่าย แต่ก็โดนใบเหลืองไป ซึ่งก็อาจจะมีบางคนไม่เห็นด้วย แต่ก็เป็นเรื่องปกติ อันนี้เข้าใจกันได้ แต่ โอ้โห ใบที่สอง เหมือน อะไรดลใจให้แกไม่รู้ไปยื่นขาสกัดอย่างนั้นครับผม โอ้ โดนสิครับ ก็ เป็นเหตุที่ทำให้วูฟเนี่ย เล่นได้ไม่ ไม่เป็นไปตามแผนที่ตัวเองวางไว้ด้วยในครึ่งช่วงครึ่งหลัง สิ่งผิดพลาดอีกจุดหนึ่งก็คือ เจ้ามูตินโญ่นะครับ ประมาทไปยกแขนสูง ในกรอบเขตโทษด้วย แล้วโดนเตะบอลไปโดนแขนพอดีนะครับ แม้ว่าจะบอกว่า เป็นโดนรักแร้แต่ว่าก็ ก็ยกแขนสูงจริงๆอะไรครับ ก็เลย โดนไปครับ เป็นการทำฟาวล์แล้วก็เสียจุดโทษไปอีกนะครับ โอ้ต้องบอกว่าเป็นเกมที่มีแต่ความผิดพลาดนะครับผมในเกมนี้ จบเกมเนี่ยจบด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์จากลูกจุดโทษของราฮิมสเตอร์ลิงเป็นคนยิงเข้าไปนะครับ นอกเหนือจากนั้นในเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ วูฟเนี่ยเละกว่าตอนเจอลิเวอร์พูลด้วยซ้ำนะครับสถิติการครองบอลน้อยลงอย่างเห็นได้ชัด ซิตี้เจ็ดสิบต่อสามสิบเลย ซึ่งก็ โอ้ครองแบบครองเละเทะเลยครับ โอกาสยิงยี่สิบสี่ต่อสามครับ ตรงกรอบสิบต่อสอง ลูกคอร์เนอร์วูฟมาได้ช่วงท้ายเกมทีเดียวเองมั้งครับถ้าผมจำไม่ผิดซึ่งก็แบบ ทำอะไรไม่ได้จริงเลยครับผมเกมนี้ โอ้โห เกมนี้นี่มี โอกาสให้แฟนวูฟลุ้นหลายจังหวะเหมือนกันนะครับ ตั้งแต่นาทีสามสิบที่เนเวสกับคิวแมน ขึ้นไปโขกหัวแล้วไปชนกันนะครับ คิวแมนในหัวแตกเลยเนเวสนี่มีอาการมึนแต่ก็ยังลุกขึ้นมาเล่นต่อได้ทั้งคู่นะครับ ก็ ลุ้นกันตั้งแต่จังหวะนี้เลยว่าจะเสียผู้เล่นไหมนะครับผม ก็ยังเอาตัวรอดกันมาได้นะครับ มีซาอิดโดนจิ้มตายก็โอ เจ็บแหล่ไม่เจ็บแหล่กันนะครับเกมนี้ แต่สุดท้ายก็ ยันไว้ไม่อยู่นะครับ เกมนี้เสียไปหนึ่งประตู แล้วก็เป็นสี่เกมติดที่วูฟเอาชนะใครไม่ได้และยิงประตูไม่ได้เลยนะครับ สองจากสี่เป็นการแพ้ทีมท้ายตารางด้วยซ้ำ เป็นฟอร์มที่ แฟนวูฟเองก็ต้องบอกว่าแย่แหละครับ แย่จริงๆนะครับ เกมรับเนี่ยดีทุกเกมนะครับ แต่ว่าเกมรุกเนี่ย ทำไมไม่รู้เหมือนกันครับ ตัวรุกก็ไม่ได้หายไปเยอะนะหายแค่โพเดส คนอื่นก็อยู่ครบแต่ว่าทำไมถึงยิงไม่ได้เลยนะครับ โอ้เป็นปัญหาที่ผมว่าบุญตุลาก็คิดหนักเหมือนกันแหละครับว่าจะแก้ยังไงนะครับโดยตรงจุดนี้ และเกมหน้า ไปเยือนไบรตันในสภาพที่ไบรตันฟิตมากๆนะครับ เพราะว่าไบรตัน เกมกับสเปอร์สัปดาห์นี้ถูกเลื่อนเพราะว่าสเปอร์ติดโควิดกันเยอะ ทำให้เขาฟิตมากๆ ต่างกับวูฟที่ได้พักแค่สามวันนะครับ สามถึงสี่ วันความฟิตต่างกันมากๆแน่ๆครับ และเกมหน้าไม่มีลาอูคิมิเนสด้วยครับ โอ้ ต้องหวังพึ่ง ไอ้น้องรักแล้วนะครับไฟเบอร์ซิลวา โอ้โห ยังไงก็เครียดครับ เครียดจริงๆครับตอนนี้ กองกลางก็ เครียดครับเครียด แต่เกมนี้ข่าวดีหน่อยนึงก็คือโบลี่หายเจ็บแล้ว แล้วก็ลงได้ทันนะครับว่ามีชื่อรายชื่อสำรอง ก็จะเบาใจเรื่องกองหลังได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ก็ ไม่รู้ยังไงนะครับ ไม่รู้จะพูดอะไรต่อเลยนะครับเกมนี้แย่จริงครับ มีความผิดพลาดหลายจังหวะเลย ในจังหวะของคิมิเนสเนี่ยผมมองว่า มันด้วยอะไรหลายๆอย่างที่มันรวมกันนะครับ ก็คือเขาเพิ่งโดนใบเหลืองด้วย แล้วเขาหงุดหงิดด้วย มีอารมณ์ร่วมต่อเกมด้วย แล้วไปติดประมาทด้วย พอแบบ เหมือนเตะบอลฝั่งตรงข้ามเตะบอลมาพอดีแล้วบอลมันมาใกล้ตัวเขาอะเหมือนสัญชาตญาณบวกกับความยังไม่ได้สติครับตอนนั้น ก็เลยเผลอไปยื่นขาสกัดครับจังหวะนั้น จริงๆก็ พลาดจริงๆครับผมลาอูคิมิเนสก็โทษใครไม่ได้ต้องโทษเจ้าตัวเองนะครับในจังหวะนั้น เสียดายครับเสียดายมากๆหนึ่งเกมเลย แต่ก็ยังถือว่าเป็นเกมที่วูฟตั้งรับได้ดีนะครับ แม้ว่าจะขึ้นเกมไม่ได้เลยก็ตาม ก็ โอ้โห ต้องว่ากันต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็ผมว่าแฟนวูฟหลายคนคาดหวังถึงการเสริมตัวในตลาดหน้าหนาวในช่วงมกราได้เลยนะครับ ยังไงช่วงธันวานี้ผมมองว่าโอกาสจะดีขึ้นได้ในทีมชุดนี้เนี่ยยากแล้วนะครับ ต้องฝืนแบบ ฝืนเล่นกันหน่อยนะครับ ในช่วงกับโปรแกรมที่เหลือนี้ยังมีโปรแกรมหนักที่วูฟเนี่ยจะต้องเจออีกนะครับ หลังจากเจอไบรตันเนี่ยเราต้องไปเจอเชลซีอีกนะครับ แล้วก็มีอาร์เซนอลกับแมนยูรออยู่อีกนะครับ แมนยูนี่ในเดือนต้นมกราเลย ก็ ไม่รู้จะหนักไปไหนนะครับ ในเดือนนี้เจอ ทีมหัวตารางครับสี่ทีมนะครับ โอ้โห เอาตายกันไปข้างหนึ่งนะครับสำหรับเกมนี้ ก็ สำหรับ แฟนวูฟก็ต้องอดทนกันนิดนึงนะครับ ช่วงนี้ ในคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้นะครับ ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรเยอะจริงๆนะ เพราะว่า มันเล่นแย่จริงๆนะครับในเกมนี้ ในในส่วนของแนวรุกนะครับ แนวรับยังโอเคอยู่ยังโอเค ก็ยังมาตรฐานแต่ว่าเกมรุกตอนนี้ ไม่ได้ไม่ได้เรื่องเลยครับ ตอนนี้ต้องพูดจริงๆว่าไม่ได้เรื่องเลยนะครับ ก็พยายามกันต่อไปครับผมแฟนวูฟ สำหรับคลิปนี้น่าจะมีประมาณเท่านี้นะครับผม ก็ ว่ากันต่อการสัปดาห์นะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะมีคุยกับเกมไหม ถ้าไหวจะพยายามมาทำให้ทันนะครับสำหรับเกมนี้ สำหรับวิดีโอนี้ เท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ